อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะแต่งตัวนะคะ นึกได้ว่าเออจะมารีวิวเสื้อกล้ามมีบราให้ดูแล้วกันนะคะ เสื้อกล้ามมีบราของเราที่สั่งมาก็จะมีสองตัวนี้นะคะ คอเสื้อมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็มันก็จะมีบราข้างในนะคะ มีบราข้างในของเราสั่งมาเป็นเบอร์ L นะคะ ไซส์ L นะคะ ดูเบอร์ได้จากตรงนี้นะคะ นี่เป็นเบอร์ L นะคะ ผ้ายืด ยืดได้ ใส่สบายผ้านิ่มด้วย เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ตัวนี้ให้ดูนะคะ ดูสิ มีบราในตัวแบบ ไม่ต้องเสียเวลาใส่เสื้อในแล้วก็มาใส่เสื้อกล้ามนะ เนี่ย ใส่สบายมากเลยดูดิ เดี๋ยวใส่ให้ดู <laughs> พอจะใส่จริงๆแล้วทำไมเออใส่ยากจัง <laughs> ไม่ใช่ ใส่สบายมากแบบ ไม่อึดอัดด้วยนะ ใส่สบายจริงๆ กระชับด้วย มันกระชับด้านข้างด้วยนะคะ ใส่สบายมากเลย นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ เป็นไง เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะคะ ว่ามันมีซับ อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ดูสิ ซับแบบหนาอยู่นะ ไม่ได้บางเลยนะ มองไม่เห็นข้างในคือปิด จุกให้เราได้เลย อย่างนี้เลยนะคะ เราคนอ้วนนะ ใส่ไซส์ L เราคนอ้วน เน้นว่าเราอ้วน ใส่ไซส์ L นี่ สวยเลยไหม สวยไหมคะ นี่ ใส่สบายนะ มันยืดได้ตามนี่เลย แล้วผ้ามันก็นิ่มมาก แล้วก็มันก็ไม่อึดอัด ใส่แบบ สบายเลยอ่ะ เนี่ย มันก็จะรัดให้เราเหมือนเราเป็นใส่เสื้อในอะนะ เนี่ย กระชับดี ร่องมันเออ เนี่ย เห็นไหม มันก็ปิดให้เราแบบไม่ได้แบบโป๊อะไรเงี้ย ตามหามานานแล้ว ได้แล้วลองแล้ว แล้วชอบไง ทีแรกเราสั่งตัวนี้มา สั่งตัวนี้มาแล้ว เออ ลอง ลองรุ่นนี้ดูอะไรเงี้ย ใส่สีนี้ ชอบสีแบบนี้ สีน้ำตาล เข้ม น้ำตาลไหม้ไหม เขาเรียกสีอะไรไม่รู้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีเบจหรือสีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันมีหลายสีให้เลือกนะ แล้วแต่เราชอบ มีสีขาว สีดำ สีฟ้า สีเหลือง อะไรพวกเนี้ย เราลองสองสีแล้วว่าเราชอบสองสีนี้มันใส่ดูมันแบบ ใส่สบายแล้วใส่อยู่บ้านแล้วก็ใส่นอนเลย ไปข้างนอกก็ได้ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมหรือว่าจะใส่อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันไม่โป๊ มันไม่โป๊เลย มันกระชับมาก แล้วก็มันก็สบายมากๆเลย สนใจสั่งได้นะคะใน TikTok นะคะ เราปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ ปักตะกร้าใน TikTok ไว้แล้วนะคะ สั่งได้เลยนะคะ กดในตะกร้าได้เลย มีหลายสีราคาไม่แพงนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สั่งไม่เป็นใน TikTok เพื่อนๆในเฟซหรือว่าใน อ่า YouTube สั่งไม่เป็น สั่งให้หน่อยได้ไหม ได้ เดี๋ยวส่งให้ดูทักมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ว่าอยากได้สีอะไรหรือชอบแบบไหนไซส์อะไร สอบถามมาได้นะคะ สนใจก็หรือใครที่ชอบก็ไปสั่งใน TikTok ได้นะคะ ในตะกร้าเราปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ใน TikTok นะคะ ไปกดได้เลยนะคะ กดเลยนะคะ ในตะกร้า TikTok นะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ